สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริดา รัตนสารี ครูผู้สอนสาขางานการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันได้ทำการวิจัยในหัวข้อเรื่อง การใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 สาขางานการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์สำหรับนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 3 สาขางานการท่องเที่ยว วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการเชียงใหม่ โดยการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐาน 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์ค่ะ โดยมีกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ก็คือการใช้การจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของนักศึกษา และวิจัยความพึงพอใจของนักศึกษาค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ นักศึกษาระดับชั้น ปวช 3 สาขางานการท่องเที่ยว ที่เรียนในรายวิชามัคคุเทศก์ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 30 คน ใช้วิธีการเลือกแบบเจาะจงค่ะ ภาพการดำเนินการนะคะ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะคะ เป็นการจัดเรียนรู้โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะใช้ปัญหาที่ใกล้ตัวค่ะ แล้วก็พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นตัวนำหรือว่าเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ซึ่งในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เลือกเอาหัวข้อการคำนวณค่าใช้จ่ายของการจัดนำเที่ยวนะคะ มาเป็นตัววิจัยในครั้งนี้ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในตารางที่ 1 จะเป็นการเปรียบเทียบคะแนนทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยว ในรายวิชามัคคุเทศก์ก่อนและหลังเรียนนะคะ โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานนะคะ จากตารางที่ 1 นะคะ จะพบว่าก่อนเรียนในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์นะคะ โดยการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานนะคะ นักศึกษาจะมีคะแนนทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวเฉลี่ยอยู่ที่ 6.63 คะแนน และคะแนนหลังเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ 11.80 คะแนนค่ะ เมื่อเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยทักษะการคำนวณรายการนำเที่ยวของนักศึกษาทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่าหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ค่ะ ในตารางที่2นะคะจะเป็นตารางเกี่ยวกับความพึงพอใจของนักศึกษาค่ะที่มีต่อการเรียนในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานค่ะในตารางที่2นี้นะคะจะพบได้ว่า นักศึกษานะคะมีความพึงพอใจในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดนะคะโดยมีรายการที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุด3ลำดับแรกนะคะได้แก่การส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะการฝึกการคิดวิเคราะห์เพื่อคำนวณค่าใช้จ่าย การส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองนะคะและรายการที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดนะคะก็ได้แก่ สามารถนำหลักการที่ได้นะคะจากการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายที่ค้นหาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและคาดการณ์บนพื้นฐานของเหตุผลได้ค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะภายหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์โดยการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานนักศึกษามีคะแนนทักษะการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ค่ะและนักศึกษามีความพึงพอใจต่อการเรียนในเรื่องของการคำนวณค่าใช้จ่ายของรายการนำเที่ยวในรายวิชามัคคุเทศก์โดยการใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอน แบบปัญหาเป็นฐานอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะก็คือ 1. การนำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานมาใช้นะคะครูผู้สอนควรศึกษาหลักการและขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยละเอียดเพื่อที่จะปฏิบัติได้ถูกต้องซึ่งจะส่งผล ให้การเรียนการสอนเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงค่ะ 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบปัญหาเป็นฐานในแต่ละครั้งครูผู้สอนควรให้ผู้เรียนได้มีทักษะกระบวนการคิดและปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเองให้ได้มากที่สุดควรมีการยกย่องชมเชยผลงานของผู้เรียนค่ะทุกคนนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจ ที่ส่งผลงานให้เกิดความกระตือรือร้นนะคะในการเรียนนะคะ 3. การจัด ในการคัดเลือกเนื้อหานะคะเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับผู้เรียนนะคะควรมีความสอดคล้องกับมาตรฐานและสมรรถนะรายวิชาค่ะ และเนื้อเรื่องที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะไม่ควรยาวจนเกินไปค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะควรมีการวิจัยอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา ปฏิบัติด้านอื่นๆของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปนะคะนำหลักการของแนวคิดทฤษฎีจิตวิทยามาเพื่อปรับปรุงคุณภาพเครื่องมือ ซึ่งจะทำให้ผลการวิจัยที่ออกมามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ 2 ควรมีการเปรียบเทียบผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะปฏิบัตินะคะ เพื่อให้ทราบว่ากิจกรรมใดที่ผู้เรียนนะคะยังต้องพัฒนา หรือรูปแบบในการสอนใดที่ทำให้การพัฒนาทักษะการปฏิบัติการต่างๆเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่างานวิจัยชิ้นนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ